สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนี่เดี๋ยวพามาชมรถ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะจะฉีดยามก็ไม่ถูกเนาะ เรียกว่า เครื่องยนต์ชนปั๊มแรงดันสูงเออมันต้องเป็นชื่อนี้สินะครับเครื่องยนต์ชนปั๊มแรงดันสูงนะครับตัวนี้มารูยาม่านะครับสวยมากเลยนะครับ ติดมาจากญี่ปุ่นอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ชนคูโบต้า นะครับ นะครับ คูโบต้าสามแรงครึ่ง นะครับรุ่นใหม่ด้วยนะนะครับมีล้อเขียนให้อุปกรณ์มีมาแค่นี้นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าตัวเนี้ยนะครับฝากองมันไม่อยู่เห็นไหม มาจากญี่ปุ่นกระแทกกันมานะครับเราก็เลยรัด cable tie ให้ นะครับปั๊มเป็นแรงดันสูงของ ของมารูยาม่านะครับตัวนี้นะ มีมาแค่นี้นะครับสายไม่มีให้นะครับ เกพวกนี้ดีอยู่นะครับถังเป็นพลาสติกไม่หมดปัญหาเรื่องสนิม นะครับน้ำเข้าเนี่ยเป็นขนาดประมาณสี่หุนออกก็คือสายปกติทั่วไป นะครับแต่นี่ เกเนี่ยสวยกิ๊บเลย นะครับ เครื่องนิ่มเลยนะครับติดมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่เพจยังมีอยู่เลย นะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่เดี๋ยวลองดึงดูก่อนนะนี่ล้างมันด้วยนะ ล้างทำความสะอาดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้เทคนิคขั้นสูงก่อนในการจับกล้อง โอ้ นิ่มๆนะครับนิ่มๆนะครับคันเร่งอยู่นี่นะฮะคันเร่งนะครับ ลองเร่งดูก่อน เบนซินสี่จังหวะนะครับ ผมไปเช็คราคาปั๊มมาให้แล้วนะ แพงมากเลยปั๊มรุ่นเนี้ยนะครับ แต่ทั้งหมดเนี้ยที่ท่านเห็นนะครับไม่มีสายอย่างอื่นนะครับไปหาสายเอาได้เลยบ้านเราเยอะแยะ แปดพัน ลมส่ง แปดพัน ลมส่ง นิ่มๆเลย สวยๆเลย ลองฉีดมาแล้ว สายแตกเลย นะครับลองฉีดแล้วสายแตกเลย แรงดีนะครับ อ่าสำหรับท่านที่แบบว่าใช้งานไม่ค่อยมากนะเข็นย้ายได้ฉีดน้ำหลังบ้านฉีดอะไรก็ว่ากันไปล้างรถนะครับ นะครับเราไปหาสายเอา เพราะว่ามันไม่มีมาจากญี่ปุ่นครับก็ไม่รู้จะช่วยพี่ยังไงนะครับเดี๋ยวไปซื้อสายเพิ่มก็ราคามันก็จะวิ่ง นะครับเพราะฉะนั้น ทำวิธีนี้น่าจะง่ายก็คือว่าลูกค้าอยากใช้สายยี่ห้ออะไรคุณภาพแบบไหนก็ตามอัธยาศัยเลยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราตั้งต้นให้ก็คือเครื่องยนต์ดีปั๊มดีจบละนะครับ แปดพัน บาทรวมส่งนะ ครับนี่ ยี่สิบห้าบาทนะครับยี่สิบห้าบาท นะครับ ยี่สิบห้าบาทชน ชนเครื่องใหญ่ด้วยเนาะ ชนเครื่อง นะครับ ปูต้าสวยนะ เกน้ำมันก็ยังใช้ได้ครับวิ่งไปดุกดิกดุกดิกนะครับ ตัวนี้เป็นโชคนะครับตอนใช้ก็ดันเข้ามาอย่างนี้สตาร์ทแล้วก็ ดันกลับแค่นั้นเองครับ อ่าใครที่ชื่นชอบปั๊มสไตล์นี้นะเอาไว้ล้างรถไว้นู่นนี่นั่นก็ตามอัธยาศัยเลยเข็นง่ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บสายเสียบปืน เสียบปืนด้ามพ่นยานะ ให้เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ แปดพัน บาทรวมจัดส่งสวัสดีครับ